เอสเธอร์เมาส์หมดเปลือกปมอดีตซ่อนรูปคู่ พีคสุด เคนรู้ตัวพร้อมทุกคน ข่าวดัง จากกรณีที่ทำเอาขาเผือกงงหนักมากเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ หลังมีคนตาดีแอบสังเกตเห็นอินสตาแกรมของนางเอกสาว เอสเธอร์ สุปรีลีลา กลับไร้รูปคู่แฟนหนุ่มเคนภูมิภูมิ แบบเกลี้ยง ไอจี ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีข่าวเรื่องความรักระหองระแหงกันมาก่อน จนกระทั่งเคนออกมาให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่ได้เลิกกับเอสเธอร์ ซึ่งฝ่ายหญิงไม่ได้ลบรูปแต่น้อยใจแล้วซ่อนรูปใน ไอ จี เท่านั้นล่าสุด เอสเธอร์ สุปรีลีลาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักกับแฟนหนุ่มเคนแบบหมดเปลือกว่า คบกันมา หก ปีแล้ว โดยเรื่องราวความรักเกิดจากผู้จัดการของตนเองมาบอกว่าเคนมาขอไลน์ แต่ก็ไม่แอดไลน์มาสักทีจนกระทั่งก่อนวันที่จะไปเกาหลีได้สองวัน หนุ่มเคนก็ทักมาจากนั้นก็คุยกันมาเรื่อยๆ พร้อมแย้มทุกวันนี้ไม่รู้ถูกใจอะไรอีกฝ่าย อาจจะเป็นเพราะค่อยๆเรียนรู้และรู้จักกัน ซึ่งเคนเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายสบายๆจริงใจไม่เที่ยวและอยู่ติดบ้านโดยตั้งแต่ที่คบกันมาไม่เคยมีเรื่องของความเจ้าชู้เลย ส่วนเรื่องที่ลบรูปหมด ไอ จี นั้นความจริงแล้วไม่ได้ลบรูปนะ แต่เป็นการซ่อนรูป ถ้าหายโกรธแล้วค่อยมาโชว์ทีละรูป ซึ่งสาเหตุมาจากตนเองโกรธที่เคนพูดไม่คิด พอเกิดเหตุการณ์ครั้งหนึ่งทนไม่ได้จึงเก็บเงียบไว้ก่อนและพยายามให้ฝ่ายชายรู้ว่าพูดแบบนี้ไม่สมควร ไม่ควรพูดแบบนี้ คิดถึงจิตใจเราบ้างสิ จึงทำอะไรไม่ได้มาลงที่การซ่อนรูป พอมาคิดดูอีกทีนึง ครั้งหนึ่งจึงซ่อนรูปที่สองกระทั่งซ่อนรูปไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วไม่มีรูปให้ซ่อนแล้ว แต่หนุ่มเคนก็ยังไม่รู้ว่าโกรธ แต่รู้ตัวอีกทีคือพร้อมทุกๆคนตอนอ่านข่าวจึงเดินมาถามว่าน้องเอสเธอร์ลบรูปออกเหรอ น้องเอสเป็นอะไร ด้านเอสเธอร์ตอบว่าโกรธที่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้ไม่สนใจเราเลย เหมือนพูดอะไรไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกเราเลย จากนั้นได้เคลียร์และเข้าใจกันแล้ว ซึ่งความจริงแล้วพี่เคนเป็นคนน่ารักมากใจเย็นแต่มีข้อเสียอย่างเดียวคือ ถ้าเขาหงุดหงิดจะพูดไม่คิดและไม่สนใจความรู้สึกคนฟัง ส่วนนิสัยของเอสเธอร์นั้นเป็นคนเจ้าระเบียบ ทำให้คู่ของตนเวลามีเรื่องไม่สบายใจอะไรต้องเรียกมานั่งคุยกันเดี๋ยวนั้น แต่ด้วยความที่เคนเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ทำให้เอสเธอร์ต้องถามความรู้สึกตลอด โดยมีครั้งหนึ่งพี่เคนรู้ว่าเอสเธอร์โกรธเรื่องอะไร จากนั้นผ่านไปสักพักเขาเดินมานั่งถามแล้วว่าน้องมีอะไรคุยป่ะ แต่ไม่ยอมเป็นฝ่ายพูดและอธิบายก่อนกลายเป็นความเอ็นดูฝ่ายชายมากกว่า สำหรับเรื่องที่ไม่โอเคเกี่ยวกับความรัก แล้วทำให้เลิกได้เลยคือเรื่องนอกใจยอมรับว่าสมมุติถ้าเกิดขึ้นก็คงเสียใจแน่ โดยความรักกับหนุ่มเคนตอนนี้ หก ปีแล้ว ผูกพันกันเหมือนคนในครอบครัวและคนนี้แหละที่อยากแต่งงานด้วย